พี่น้องนัวเนาะ
นัวนัวนัว
อืมเฮาลืมกันได้หรอว่าบัดนี้
เออเชียร์เป็นเชี่ยวกันได้ไหม เทียนน้ำเพิ่นบ่ ไม่กินน้ำกัน
เอาพี่น้องเนาะ
เออ
อ้าว
เชี่ยวค่อยบัดนี้
<laughs> ลืมกัน
เอ
พี่เอพี่
อ
เนาะพี่น้องพิเศษพิเศษทั้งนั้นน่ะจักสิกินอยู่ใช่กันแน่น่ะถืออยู่เนาะ
นั่งน้ำกันนี่นั่งน้ำกันนี่เด้อนั่งใกล้ๆกันนี่
เออ เออ
มันจังนั่นแน่
คนบ่เนี่ย
เจ้ากินอะไรเด้อ
อิ่มเนาะ เอาพากันขอบใจอ่า เพิ่นพร้อมกันเด้อ บ่าวสินับเด้อ อ่า เริ่มเริ่ม หนึ่ง สอง สาม เออเก่งเก่งตบมือตบมือ สาม โดยสบายดี ปาโถหิวข้าวกันเบิดทุกคนแล้วบ่เนี่ย หิวแล้วบ่โอ้หิวแล้วเพิ่นว่า สบายดี
อ๋อสบายดีพี่น้อง
โดยเนาะ โดยโดยมื้อนี้ อ่าทีมงานก็ มีเบาจิต อ่าเบาคำ สาวมีนาน้องแววตาพูดเบาเวียดกำลังขี่จักมา เบาเวียดกำลังขี่จักมา
ไม่
บ่สาววันคาลูกน้อยนั่นก็ได้ อ่า แล้วก็เบาแซนนี่เพิ่นว่าสิขึ้นไปทางเฮือนเอ้ยป๊อก อ่าบอกแล้วเนาะ
มีงานบ่
อ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นมีงานทางนั้นเพิ่นว่าเอาอ่าเอาก่อนว่าซั่น อ่าโอกาสหน้าสิมาร่วมนำว่าซั่นอ่า
บ่าวบุญเผยก็บ่าวแสนนี่คือสิเป็นโอกาสหน้า
โอกาสหน้าเนาะโอกาสนี้เพิ่นมีเวียกนั่นขึ้นไปทางนั้นก่อน จังไดให้คุณภรรยาจุเจ้ามาเป็นผู้ตากผู้ยายเด้อ มามามา
ไปเลยมาส่งแล้ว
มา บักบักละ เอ่อบ่มีโต๊ะนางน้ำมูผู้นี้โอ้ยให้แล้ววัดโอ้ยตายตายตาย โอ้ยอ่าไปไปไปพาเพิ่นไปนั่งแน่พาเพิ่นไปนั่งแน่ นี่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 ดูนั่งพี่บ่ เออ
ให้บอต้าได้จับกล้องให้เนาะ
มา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 
ซอยเพิ่นตัก
อ่า เด้อผู้หนึงเป็นผู้จับถ้วย ผู้หนึงเป็นผู้จับไปยายมันจังบ่ปิวหรือว่าเบา เออเอาบอกคำใหญ่
เอาเวียนเลยมาไปไว้เจ้านั่น
เนาะ
เออ เอาพี่น้องเอ้ยพัก
ว่าว่าทีมงานหลายได้นี่ยังยังบ่สู้น้องๆเพิ่นอยู่เนาะบ่จิเนาะโอ้
สักคนก็บ่ตา
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคน
ร้อยเจ็ดสิบสองบ่
เฉพาะผู้ที่มีตัวเลข
เฉพาะมีตัวเลข
อ่า
ยังบ่มีตัวเลขอยู่บ่
ยังเอาบางคนบัตรอ่าน้อยๆแนว
มามามาสบายดี
โดยสบายดีพ่อลูกอ่อน
อ่า
เนาะ
พอลุงอ่อนนี่มาซ่าพอลุงอ่อนนี่
อ่า
โยเนาะ
ใจแต่ไก่มาบ่ครับ
เริ่มแล้วบ่นี่
อ่า
เริ่มแล้ว
เริ่มเลย
โธ่เนาะมาซ่ากูนี่แม่นบ่ทันแจ้ว
บ่ทันแจ้วเจ้าบาดนี้
ยันแต่ทันน้ำต้มบ่ค่อยว่า
อ่า
เออกินข้าวมาแล้วบ่น้องๆกินมาแล้วบ่กินข้าวนะ
คืออยู่บ่คำน่ะคืออยู่บ่ เป็นอยู่บ่เจ้าน่ะ
ว่าเด้อ
น้องๆเพิ่นกินข้าวแล้วจักบ่ตะ
อ่า ยังยังเพิ่นว่าหิวอยู่หิวอยู่
ข้าวอย่างก็
อืม
ถ้วยเอา
อ่า
ตั้งใจเรียนเด้อ
เนาะ
อ่า
โอ้ย
มีแต่ว่ากินแล้วก็จะพ่อไปใส่เด้อนั่งอยู่นี่เด้อ อ่าผู้ใดกินบ่เบิดนี่ปั๊บใหม่เด้อมื้อนี้
อ่า ปรับใหม่อันคืออันเพิ่นกินอันบุฟเฟ่นี่บ่
โอ้ เออต้องกินให้เบิดเด้อ
<laughs>
บ่หยอกเด้อน้องๆเด้อบ่หยอก <laughs> อ่า
อ่าหลังจากกิน อ่าข้าวเปียกเรียบร้อยอย่าพ่อไปใช้เด้อเบามีแนวสิมาให้อีก
มีของขวัญเด้อ
อ่ามีของขวัญสิมาต้อนอีกถ้าผู้ใดพบจากนี่แม่นบ่ได้เด้
เอา
อ่า
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ระวังระวังหัวเด้อสาวแววเด้อ
<laughs> อ่าเนาะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขู่สุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ อ่าจักถือกล้องให้น้องแววตาแน่กล้องเจ้าของแน่พี่น้องเอ้ย
เบิดเนาะ
โอ้เนาะแม่ปุ้งเฮาก็มาคือกัน โอ้ยเนาะสบายดีเด้อ
<laughs>
สาวมีนาเนาะ
โดยโดยโดย
คนนางเผาควันไฟแต่เช้าเนี่ย
อ่า
อ่า
คือปรุงแล้วเลยบ่เนี่ย
ปรุงแล้วที่เดียวเลย
โอ้โดยโดย
บวงนี่ก็สิมีอยู่หมุงสองร้อยก้าน อ่า
นักนักเรียนฮอดบ่สองร้อย
แต่ว่า โพมนี่ก็สองร้อยกว่า <laughs>
จัดหนักจัดเต็ม
เพราะว่ายันมันเพื่อมันแตกมันหัวมันซอดว่ะ
มันเหลือเฮาเก็บไว้เนาะ
โน้ย น้องๆนักเรียนเพิ่นอ่ากินบ่อ่ากินมันบ่เบิดก่อนบ่ตาจังสิชิมพี่น้อง
อ๋อยังยังบ่ได้ชิมบ่เจ้ายังบ่ได้ชิม
<laughs> ยังบ่ได้ชิมจักเม็ดเลย
แม่นบ่เนาะเว้นท้องบิงไอ้เล่แล้วจัก
ยังยังยัง <laughs> อ่า เอาให้มันคู่ได้สามีเอ้ย เนาะ
เจ้าเจ้าอันตักเจ้าข้าวนักๆเด้อติ
อ่า แต่ว่า เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนแต่ว่าผ่านหรือบ่ผ่านก็เบิ่งตอนนี้นะฉันสิเป็นแม่ค้าก็ได้เนาะ
แม่น
แต่ว่ามือนักนี่ก็ลุบได้โอ้ยนี่
สาวสาวมีนาจอดแล้วอยากตักอยู่จักย่านผู้เราเคยไปไทยนะ
เออ
ในใจก็โอ้ยข่อยตักก็ได้นะอยู่จัก
แต่ว่า แต่ว่าสาวมีนาก็เคยอยู่ห้านอาหารอยู่บ่ฉัน หาดี บ่ยากบ่ยากถ้ามันบ่พอจังให้สาวมีนาตัก
มันพอจังไห้ตัก
<laughs> เออมันมัน มันมันบ่พอจังให้ตัก
จังไห้ตักจังมันบ่พอเลยเนาะ
อืม
แต่ว่ากินแล้วก็จะพ่อไปใส่เด้อจังนาวน้ำกันเด้อน้องๆเด้อมื้อนี้
เสิร์ฟกูนี่
มื้อนี้ก็ลงมา แบ่งปันความสุขเนาะให้กับน้องๆนักเรียนเพิ่นอยู่โรงเรียนบ้านโคกป่าวาย
ว่าแต่ชุมน้องๆเพิ่นคือเงียบบ่ต้า
โยเพิ่นยังบ่ทันได้กินเนาะ
โอ้
มันเบิดแฮงเว้าเด้ยังบ่ทันได้กินน่ะ
เอาเด้อเพราะว่า
เตะบานเมื่อยก็พอพูดแล้วเพิ่นว่า
เตะแล้วบ่บานนะ
ตูนองเด้อน้องๆเด้อ
<laughs>
อ่าพากันตูนองไปหางูปลาบัดนี้นะ
พูดอุ้ยทางนั้นกันเนาะ
เป็นเป็นถ้วยพุ่มถ้วยโพมมันกินแล้วกับ อ่าเก็บแล้วบาดนี่เก็บจุดไฟทิพย์ <laughs>
กินรถอันนี้นะกินรถ หัวใจดำเนาะไป
กินข้าวมาแล้วบ่สามีนะ น้องแววตาเพิ่นไปรี่กินข้าวบ่มาเพิ่นกินข้าวเพิ่นว่า
ได้จะคนแล้วดิ
อืม นี่สิบโล เอาเอาเนาะผู้ใดพิเศษแล้วให้เพิ่นก่อน
ใช่
นักนักเรียน วี อ่ามันยังวะ วี ไอ พี บ่
เย็น
อ่า
ใจ
พี่น้องเนาะ
วี ไอ พี อันนี้ อันคันมีจองอีกอันนำมาตักใส่กันก็ได้ได้
ไวเนาะ
มี
มันจึงไว
อ่าบ่คำเจ้ายางไปเอาไปน้ำมันแม่ครูนะเพิ่นบอกก็ดอกหลายเพิ่นน่ะ
ในพุ่นเหรอวะ
อ่าหลาย
เจ็บเอวดิ
เดี๋ยว อ่าธรรมอ่าธรรมดาแม่ปุ้งเป็นผู้ยืนหิ้วตรงๆ แม่ปุ้งก้มบ่ได้เด้เนาะอ่า เบิ่งได้ลูกซุ่มลูกซีนนะให้มันคู่คู่กันได้พูดได้น้ำลังนี่ ได้ก้อนหนึ่งนี่ตาเขียวรถนี่ <laughs>
โคมมันโคมก่อนดิ
พี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่า บ่มีจองบ่แหละ อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังฉันว่า อ่าฝึกฝึกน้องๆนักเรียนเพิ่น
ถ้าบ่อยน้ำนี่เนาะถ้าบ่อยอยู่ใส่เนาะถ้าบ่อย
ถ้าบ่อนบ่พุ่นยิงแก้วกระจอยอยู่พุ่น <laughs> เอ
มาสบายดี
อ
หลานมาต้าเพิ่นพี่น้อง
อ่าหลานชายแหละผู้นั้น
หลานชาย
ยังมีอีกหลายหลานอยู่ได้บ่จิตแต่จักอยู่ทางใดมานั่งใกล้กันแล้วจักผู้ใดเป็นผู้ใดแหละเนาะ
บ่ชื่อเขาหลานเจ้าของบ่วะตา
<laughs> บุบุชื่อ
ข้าวบอลน้ำนี่เด้อค่ะมีบ่ข้าวบอล
ไผชื่อทาบอน
คนไหนบ่ชื่อหน้าแม่นบ่
พูนโอ้
เออ
เคยโอ้เคยอาศัยเคยอาศัยแม่เพิ่นได้ตอนอยู่ไทยฮะเนาะ
เอออยู่ห้องกูได้ครับ ห้องปสอง
อ่าปะซอง
เออว่าเอาเด้อจะหน่อยก็ได้กินเด้อ
แต่ว่าจะเร่งมือเนี่ยเด้อ
นี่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 
น้องๆเพิ่นท้องห้องเนี่ยเพิ่น
คอยสิบอกว่าจิตสมาชิกเรียนแถวนี่ลานคอยเวิดนี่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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นี่นี่คำคอยจื้อนี่ค่านี่นี่
ให้ให้เป็นลานมาใต้ชี้มือขึ้นเด้อ
ค่าผู้เสียหมอกนี่ ชี้มือชี้มือชี้มือเบิ่งเอ
โอ
อชี้นะแม่ผู้เสียดำนั่น
้
<laughs> อ่า
เป็นน้องมาจิตยุกมือขึ้นเด้อยุกวัดดูชัว ยุกมาเลยยุกมาเลยน้องมา
ยุกวัดกูคนนี่ประชัน อ่า
แมนแมน
ห้องหาลูกหาหลานนี่คือถึกเนาะ
อ๋อทางนี้ได้กินก้อนแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บบ่ล่ะแซ่บบ่ แซ่บบ่ โอ้แซ่บเพิ่นน่ะ
แต่ว่าบ่แซ่บเพิ่นให้อันรางวัลอีกได้เนาะบ่ต้าเนาะ
อ่า
อันดึงน้อยสองคนนี่ไหน
โอ
คือโอ้้
นี่เด้นี่เด้พี่น้องคุย
ยแพ้
ขอ
แพทย์เพิ่น
บ่จิต อ่าเผาอ่าผลิตออกมาไว้ๆจุมเฮากันนี่เพิ่นมีครูแพทย์นี่
เจ้าเจ้าเจ้าใส่ปุ๋ยกากระต่ายนี่เด้อ
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิน่ะเอิ้นทางน้องมีนาเพิ่นมาเบิ่ง
ว่าเบิ่งบ่โอ้ยเพิ่นว่าชำว่าคนเบิ่งอ่าลูกแพทย์อะที่ลูกแพทย์บ่ข่อยก็สิเอิ้นว่าเบิ่งแต่ว่าซะ
บ่ต้าเจ้าบ่ทันแล้ว
โอ้ทันคือเก่าแล้วยังอยู่ในท้องอยู่
ไปหาแม่ครัวเอาก่อน
ไปเบิ่งทางไปครัวก่อน
อืม
เนาะ
มายังบวงตกบ่สำบวงตกแล้วไปเอาไม้เด้อมีมี อืม
ไปร่วมวันเดียวทำนี่นะเปลี่ยนคิวแหละ
อ่าเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ้ยเนาะสามีเฮ็ด
อ๋อโธ่กินแซ่บๆเลย ป๊าโธ่ได้ซีนหลายแท้กินเบิดบ่หำ กินเบิดอีบ่นี่ หืม อืมมีแต่ผู้ได้ซีนหลายๆอันนี้เนาะ พลึกแท้นี่
คนทุกคนเนาะ
พูนบ่คำนี่ก็คือแล้วบ่คำนี่คือคือคือ บ่คือแต่บ่จิตก็บ่เวียด
บ่เบิ่งแน่เจ้าเบิ่งข่อยแน่นี่เนาะ
เจ้าเก้าก็เบิ่งข่อยคือกัน
กันข่อยไปให้ถือข่อยเอ้า
แม่น
แซวซื่อแซวซื่อ แซวซื่อ
แม่ลูกอ่อนข่อยอุตส่าห์อาบน้ำบันกระคักเราอ่ะ
บ่ได้มาบ่
โยเนาะเรากินฮอดหมู่แล้วเนี่ยกับป่านนั้น
บ่ได้มา
บ่ได้มาครับ
แม่แม่ย่าแม่ย่าบัด
แม่ย่าไปเยี่ยมคนสู้
แม่ย่าไปเยี่ยมคนอ่ะเจ็บคนไข้เพิ่น
อุตส่าห์ตั้งใจมาท่านก็ได้ช่วยกันอีกเด้อเนาะ
แม่นแม่น
เอาอ่ามื้อนี้ก็ทั้งทีมงานเฮา
อ่า
ก็มานี่เบิดเด้อเนาะ
เบิดเท่านี้บ่ว่าตาจ้ะ
เบิดเท่านี้ทีมงานเท่าน่ะ เพราะว่าขาดไปสองคนอ่าขาดไปสองคน
หน้าหน้าเรียกหน้างาน
อ่าเพราะนั้นเพิ่นก็มีเวียกเพิ่นพี่น้อง อ่า
บอกครับจะบ่ได้เอามานำบ่
อ่า
เป็นได้ไดเป็นไดจะบอกมานำกันถ้าลูกคือกัน มีใครอยู่เพื่อนนะ โอ
เพิ่นแล้วบ่ตัวนี้บ่
้
อ่า
คำ ยายยายมา
มายายเด้อ
ยายเลยยายเลย
นี่บักคำเด้อหุ่นเด้อยายไปทางนั้น
อย่าได้น้องๆนักเรียนเพิ่นตีกันได้จักหน่อยนี่
พวกในพวกในหิวใส่มือน่ะก็ได้นะ
เอาเด้ออดเอาเด้อื
อ มบ่ต้าก็ เบิ่งเห็นขาตั้งกล้องอยู่เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเอาบ่เวียดเจ้าจับตัวนี้เดี๋ยวข่อยสิใส่อาขาตั้งกล้องไว้
เอาใส่รถ
ของข่อย อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยบ่ต้าสิตั้งกล้องไว้นี่เนาะ ใช้ใช้ใช้ อ่ะอย่างท่านข่อยสิเป็นผู้อันใช้บ่วงให้เด้อ อ่าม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 า
น้องเฮ็ดกระเปียกความ
ใช้ผู้ใดเฮ็ดข้าวเปียกความเปลี่ยน
เอ้ยเขาเรียกความมันนี่
อืมอ้าวแผดน้อยบ่
น้อยเฮ็ดความเอาไม่ลูกอ่ะ
ไป
บ่เป็นหยัง
ไปให้ไม่นี่ล่ะ
อย่าให้กันเด้อ
อ่า
น้องๆเด้อ
ลมเนาะว่าจิตเนาะ
โดยเนาะกราบทักทายสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
แถวนั้นเนาะบัดนี้เนาะ
อ่า
ค่ะก็ได้
โอ้ยยังอีกแถวเดียวได้กินอยู่ได้กินอยู่
ข่อยข่อยว่าคันสามีนะเราบ่เปลี่ยนคิวยันมาฮอดรถแท้ๆข่อยว่า
เนาะ
สามีตักนะติ วันโคกเอามวนบ่
สามี เจ้ามีอันพิเศษให้ข่อยอยู่หรอวะ
ก้นหมอ
ก้นหมอกโอ้ยเนาะ
น้องๆคนก้นหมอพี่น้อง
โอ้ยเนาะก้นหมอกเอาดอกข่อยมันยังได้ตอนลายเด้
อ่า เพิ่นว่าก้นหม้อและเค็มได้บ่เวียด
แม่นบ่
ก้นหม้อและเค็มได้เพิ่นแต่เก่า
เข้มก็ยะเต็มใจกินหิวข้าวเนาะ
อ่า
เดียวมันไปแล้ว โอ้โหมันเป็นเพื่อนมันไปมันไป มันเป็นสายสะสวยของมันเลย
อ่าเนาะนี่เด้อบวงมาเอาพี่เด้อผู้ใดผู้ท่านได้บวงอ่ะ
โต๊ะทางหลังเขาบริที
อ่า นานเนาะพี่น้อง อืม
ใจยันบ่พอ
พอพอพอเนาะ เพราะว่า โอ้ยยังอีกอ่ะสี่ห้าถ้วยผู้ดี
ว่าแล้วทางหลังมี
มินตาได้หรือว่าสามินตานี่ มินตาน้อยได้แล้วมินตาน้อยนั่น เอาไปให้คนละ
อ่า แซ่บเพิ่นว่า บ่ เล่นกับน้ำลุ่มน้ำลายน้ำน้องๆเพิ่นบ่
ได้กินก็ดีใจ
ได้กินก็ดีใจ นะ เบิดบ่
อ้าวครูแล้วว่าขึ้นทางไหนคะครูอัน
นี่เด้พร้อมเด้อ
ฮะ โอ้แม่ครัวก็กินคือกันแล้วเหรอ
แล้วเลยบ่
ใช้แม่คุมแม่ครูเฮาบัดนี่ผู้ใดอันนี้ แม่ครูก็กินคือกันได้เนาะ เพราะว่ายังยังหลายอยู่พี่น้องยังหลายอยู่กั้นใจมอกๆอยู่โอ้ยเนาะ
ยังบ่เห็นเส้นบ่เห็นแต่น้ำตักไปตักไปอะนะ
บ่ยิดน่ะห่อก็ได้เด้อบ่ยิดน่ะ
แซ่บบ่ฮัม แซ่บบ่แซ่บ จนโอ้จนจนยกถ้วยน้องเพิ่นผู้นี้แซ่บนี่ แซ่บน้องเพิ่นว่าอ่า อ่า เอาเอาได้แล้วบวงได้แล้วเนาะให้ได้ทำได้เลย อ่า อ่าบาทนี้พี่น้องเอ้ยจังได้แซ่บบ่นาง แซ่บเนาะเออแซ่บบ่ละ แซ่บโป๊ดโธ่
ไผแซ่บหรือยุกโป้
มือมือเจ้ากับมืออ้ายแข่งกันเบิ้งตัวใดตุ้ยกว่ากันนี่
ว้าจะเผ็ดยังวะ
นี่
จะเผ็ดยัง
ฮะ จักแม่ยังเห็ดคอยนะอึ้งลึงอยู่อยู่ โอ้โห
โคตรโพเนาะโอ้
จักเป็นหยังเห็ดข่อยนะ
เราเราได้ของดีแล้วต้าเลย
มืออ้วนได้
ข่อยว่าจ้าเป็นข่อยบ่ทัน
นั่นน่ะ โอ้โธ่
โอ้ยลมพัดมันหนาวเลย
จังว่า เนาะ แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บโอ้แซ่บพุ่นน่ะ พากันกินข้าวเปียกอิ่มแล้วนี่ถ้วยมันนี่เก็บเก็บโฮมกันเด้อเก็บโฮมกันลงทางขี้เหงื่อแล้วไปจูดเด้ออืม อ่า
ไม่เคยหุบนะเบิ่งนะ
เนาะยังเบิดแล้วผู้นี้ไปเพิ่มผู้ใดเบิดแล้วไปเพิ่ม
ทั้งตอนทั้งนี้เนาะ
เนาะเบิดแล้วเพิ่ม
ได้เบิดแหละ
อ่าผู้ใด
พี่น้องผู้เสือดำที่เพิ่นเบิดเลยนี่
อ่าผู้ใดเบิดแล้วไปเพิ่มได้เด้อ
อ๋อผู้นี้บ่มักกินตอนเนาะจงตอนว่าเป็นอะไรกินบ่ได้
อ่า ฮะ
เอาไปถ่ายรูปไปทั้งคุณเนี่ยเขามา
เอาถ่ายรูปแล้วไปใช่พี่น้อง ถ่าย อ่าโถ อ่าอ่าน้องพี่น้องเนาะถ่ายรูปให้เพิ่นก่อน อ่าน้องพี่น้องเนาะ อ๋อโถ
เพราะว่ามันมันสิมีงานเด้นักเรียนเลิกก็เลยขาดเชิญไป
เออมีงานไปงานน้ำพ่อน้ำแม่ซะบางทีบางทีติ้
โอ
มีที่งานบุญเด้
บ่จิต เจ้าได้แล้วบ่เจ้าได้ชิมแล้วบ่
ชิมแล้วชิมแล้วแซ่บอยู่
เออแซ่บบ่
เอาเด้อบ่เวียดนะสิฮอดก้นหม้อแล้ว
อ่า
เออสิหมดปะแล้วเด้อใครอยากกินมันมาเอา
เด้อบ่เวียดเด้อ
สิบบ่ได้เศร้าบ่ได้ได้เครื่องถ้วยก็ยังดีเนาะบ่
เลยเด้อ
อืม
คำเนาะ
นั่นแหละอย่า
เอา
สองเครื่องเนาะ
บ่คำบ่เวียดบ่ได้กิน
บ่แล้วก็ถ้วยถ้วยนึงกินน้ำกันเนาะเฮาเนาะ
โยเนาะนั่นแล้ว
เฮ็ดได้ค่ะขอเพียงเดียวน้องๆเพิ่นอิ่มก็พอเนาะ
แม่นแม่นบ่คำเพิ่นว่าบ่ขอหลายขอสองเครื่องเพิ่นว่า
สองครึ่ง
สองเครื่องก็พอดีถ้วยหนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวว่าขอเศร้าสองแรงสองนะบ่ได้แล้วนะ
บ่แม่นแนวแล้วเนาะ
อ่า
เอ้า
ลืมมาเห็ดจับใส่ข้าวเปียกก่อน
มาหยังระบาดนี่เฮ็ดจับถ้วยข้าวเปียกโอ้ยเนาะพี่น้อง
ลองเบิ่งคนนั้นเป็นตาฮอดอยู่บ่
เพิ่นสิเอาคู่ช็อตเลยนะก็มีเพิ่นนี่
ที่อันตั้งให้โบเวียดนะนะ
มามามาซั่น
บ่เวียดนะบ่เวียด
อืม
ได้
อ่า
เอาบ่เวียด
ไปไปจับเอา
แล้วเพิ่นให้เอาเลยข่อยบ่ต้าบ่ได้บ่โยกได้
โอ้ยไปไปไปมากินมากินมากิน มามามาบอกครับ
พ่อไปใส่เด้อ
ฮะ
นั่งกันหนาวน้ำกันเด้อ
<laughs> พี่น้องโอ้โธ่ คัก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 พี่น้องเอ้ย โอ้มีแต่ผู้ว่าแซ่บ
ขัดอยู่ป่ะ
โอ้จังได๋ท้าวสมจิตแซ่บอยู่บ่
เป็นจังได
อ่าแซ่บหลาย
แซ่บหลายเออกินละเฮียนเก่งๆเด้อน่ะ
อันนี้นะอันนี้นะ น้องขอเมื่อให้พ่อกับแม่ในเด้อ
โอ้ยหมู่คู่บ่ได้คอเจ้าคอผู้เดียว
ตัวสั้นอันนี้
แซ่บหลายดิ
แซ่บหลาย
แม่น
โอ
เห็นว่าเบิดจะพี่ยังมาเติม
้
แม่น
ได้เนาะนี่เอาเพื่อพอแล้วได้กินแล้วกินฮอดพ่อกับแม่บ่
แม่น
อืม
อายุจะเดี๋ยวเบิ่งคือโกดโปดกูแท้นี่
นี่บ่
โดย
หากะสองขวบ
สองขวบ เขียนชื่อเจ้าของเป็นแล้วนี่
กะในหนึ่ง
หน่อยนึง
เออ
โอ
เออ
เขียนได้อ่านบ่
้
เขียนได้งานบ่มีตัวยังกับตัวยังก็ชื่อเจ้านะ
ยเนาะ
มีตัว มีตัวจอ
ตัวจอ
เพิ่นว่าบ่เป็นครับเพิ่นว่า
แน่ บ่เป็นคัก
โอ
เออ้
เนาะอ่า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 
อ๋อ ดู
อืม
เอากินกินซะกินเลยให้สลาดเลยเด้อเจ้าน่ะเด้อ
เอ้า ตอนนี้ก็สลัดอยู่
สลัดอยู่บ่
แมน
เบิ่งกันข่อยก็กินน้ำแน่ฉันเนาะเอาเอาโอ้ย กินน้ำแน่พี่น้องเอ้ยยังไม่ได้กินซ้ำได้นี่
ว่าจะว่าบ่มีตอนนั้น
โอ้คักลายคักลาย
อืม
ข่อยก็ตกใจเนาะ
อืม สุดยอดพี่น้องนัวเนาะ
อืมนัวนัวนัว
อืมเอาเรื่องกันได้หรอว่าบัดนี้
เราเชียร์เป็นเซี่ยวกันได้ไหม
เจ้าบ่อยาก เฮียนนำเพิ่นบ่
ไม่กินน้ำกัน
เอาพี่น้องเนาะ
อ้าวเท่าตา
เออ
อ้าว
เจ้ามาไหนเจ้าบัดนี้
เซี่ยวค่อยบัดนี้
<laughs> เรื่องกัน
เรื่องกันแล้วบัดนี้
เรื่องกันได้เพิ่นมีถ้วยกับเปียกแล้วนี่
นี่ด้วยกระเปียกเป็นเซี่ยวกัน
อ่า
กินด้วยกับเปียกแล้วเรื่องกันแล้วเนาะ
เออ
อืม
โอ้ยเนาะ
อืมอืม
เอาพี่น้องเอ้ยเอา
อืม
แซ่บเนาะ
คือสิประมาณนี้
อ่าฮะ
อ่าทอดใส่กันเลยแมันบ่
ว้าวละ อ่าอ่า
ล้างมือก่อนนั่งที
กินแล้วล้างมือแล้วกันถ้วยมันนี่เก็บใส่
ซ่อนกันซ่อนกัน
อย่างนี้มาต้ายังยังยังสิมีอีกบ่
แม่นยังสิมีอีกอยู่เด้
ให้น้องเพิ่นเก็บเอ่อเครื่องเก็บของแล้วก็มานั่งเรียนต่ออีก
ยัง ยังขนมบัดนี้
เดียวนึงเนาะ
น้ำบัดนี้
เอา
เงินพร้อมได
มันบ่
เออ เงินว่ะ
อ๋อให้ข่อย
มันยัง ยังยังแล้วเนาะ
ฮะ เอานั่งคือเก่าเจ้านั่งคือเก่า
ฮะอ่า ยังไง เออลมเนาะอ่าอ่า
กินมาถ้วยที่สองเลย
กินเบิดถ้วยที่ชอง โอ้ คนนี้กะ อ่าลานเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่กะลานลานลาน
บ่ได้
หืม
ข่อยบ่ได้ว่านี่ได้ข่อยอยากเอา
เอาลีบาทนี่กินอะไรชุมเจ้าบาทนี่
โอ้ย
อื
อันนี้ก็เชี่ยวข่อยนี่ข่อยก็
มเชียวเจ้าบ่นี่ก็ได้
โอ้โธ่
เนาะพี่น้องเนาะ อิ่มเบิดกูคนเพิ่นว่า
กินไปซี่แล้วกินฮอดไม่พูด
อืม
ไม่ต้องนอนไปเด้เนาะ
กินบ่เบิดก็มีบางคน อ้าว ยังบ่อิ่มอยู่บ่เนี่ย อ่ากินกินกินให้มันอิ่มกินให้มันเบิด
โอ้ยทางทีมงานเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ยพุ่น
โอ้ ปอโต นักเรียนอยู่เพิ่น กินซ่าแท้
บ่อยู่ห้องบ่ได้สุเจ้านั่น
เนาะ
ห้องปห้าอ๋อ
ห้องปห้าเอ
โอ้
อ
ใหญ่กว่าหมู่เด้อนี่เนาะ
เออ
เป็นนักเรียนน่ะ วี ไอพี
เ
เนาะ
พี่เอพี่
ออ
เนาะพี่น้องพิเศษพิเศษทั้งนั้นน่ะจักสิกินอยู่ใช่กันแน่แล้วน่ะ
เนาะ
ถืออยู่เนาะ
มานั่งน้ำกันนี่นั่งน้ำกันนี่เด้อนั่งใกล้ๆกันนี่
เออ เออ
เออมันจังนั่นแน่เจ้ากินในลายเด้อ
ให้น้องคนเก็บถ้วยพ่อนกันแล้วไปไหวอยู่
อืม
ว่าลมจะปิวไปเลย
เบิ่งเบิ่งแน่ทางนั้นน่ะเคียงกันกินเลยมึงเนี่ย
ทางนั้นญาติกันแล้วทางนั้น เบิดแล้วไปจัก
ญาติกันกินเด้อทางนั้นน่ะ โอ้ยน้องพี่น้อง
เบียดบาข้ามบ่โต๊ะสูงหรือคนเตี้ยบ่ลิ
เออ
ขนาดเท่ามาสูง
เด้อเด้อฟังเด้อบัดนี้เด้อให้มานั่งร่วมอ่าร่วมกันคือเก่าเด้อ
ข่อยมาแล้วเจ้าชั่วยัง
ฮะ ฮะ
ทุบด้วยก็เบียกมาเลยข่อยเจ้าชั่ว
หาเด้เนาะบ่ว่านี่มาไว้โลดนี่
โทษโทษโทษ
หลังจากกินอิ่มเรียบร้อยเมี่ยนถ้วยเมี่ยนหยังเรียบร้อยแล้วมานั่งร่วมกันคือเก่าเด้อ
นั่งไว้ก็
บ่าวมีขนม มาหยายอีก
น้องน้องฮอดอยู่บ่วะตะ
ต่างว่าจำจำเจ้าบ่พอก็แม่นบ่ได้ได้กินแต่น้ำ
โอ้ เออท่าน
ถ่ายรูปก็ซ้ำมีนะ
ก่อเมื่อก็
เออก็ได้ชุกช็อตนั่นแหล้วเนาะอ่า
ว่าเมื่อไรจะไปแคปเอาหน้าตาคนเหล่เนาะ
เอาเนาะจำคนงามมันก็งามอยู่หันแล้วเออ
แนมกล้องก็สิงามบ่ซะ
อ่าคือว่าอะไรพี่น้องเอ้ย อ่าน้องๆบางเฮียเพิ่นหลายเนาะพี่น้องเนาะกะ อ่าเสียงเว้าเสียงจากะบนแซวกันแน่เนาะกะมีการเว้าหยอกล้อหัวม่วนกันแน่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าอึกกระทึกนึกน้องคือว่าแหละ อืมก็ถือว่าม่วน ก็ขอบบุญขอบคุณทั้งอ้ายเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยที่ให้บอต้าเนาะแล้วก็ ทางทีมงานอ่าลงมาอ่า แบ่งปันความสุขให้กับน้องๆนักเรียนของ อ่าทางโรงเรียนบ้านบอต้าเนาะโรงเรียนบ้านโคกปะวายเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยอืม อ้ายเพิ่นก็อยู่ทางต่างประเทศพุ่น หลังจากกินแล้วก็ไปล้างมือเนาะพี่น้องเนาะ อ่า
ข่อยบ่ได้ล้างมือ
เฮ็ดได้เสร็จเลย
โอ้ชื่อมาพร้อมกัน
เสร็จจะส่งเลย อ
แม่นแบบชื่อราคาเดียวแล้วทั้งแพ้ทั้งส่งเลยข่อย
ื ม อ่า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  เนาะ
จริงจังแฮง
เนาะ
ต้องไปลำเลียงมาเนาะ
ต้องอ่าล้างมือล้างอย่างเรียบร้อยกว่านี้เนาะบ่จิตเนาะ
ล้างแล้วล้างแล้ว
ล้างแล้วว่าเจ้าเนาะ
ล้างเรียบร้อย
เอ อ
เนาะนั่นแหละเราพอพี่น้องไง
เอา ยังแต่ข่อยแล้วใช่ยังบ่ทันล้างเนาะ
นี่ก็คือสิประมาณนี้เนาะ
อ่า อ่าคืออ่าเว้าน่ะเด้อถ้วยบวงพากันโฮมไว้ ให้ทางขี้เหงื่อจับเจือเด้อแล้วแม่ครูเพิ่นตัดคะแนนได้ เพิ่นบ่มาให้มักซิบได้ บอกครับกินอิ่มแล้วสิงัดกล้ามกันมาเอาเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
ไอ้จะแห้งบ่นี่
เอางัดงัดงัด งัดกับเพิ่นแล้วจังมางัดกับอ้ายนี่อ้ายกับแขนอ้วนคือกันนี่
ลองหน่อยไหม
ถูกคุยอยู่ จังว่าเพิ่นว่าสิบ่ลองแห้งนี่เฮ็ดแม่ ใช้กินอิ่มแล้วเบิ่งอยู่ตึงตังฮะ เออเนาะพี่น้องเนาะใหญ่ใหญ่กว่าหมู่ได้สองคนเพิ่นนี่ อ่าแต่ว่าอายุนี่ก็บ่บ่ทันหลายติอ่า แต่ว่า
ห้องปหนึ่ง
อืมพอแล้วกับโรงเรียนนี่นะมีแต่เด็กน้อยหลายเนาะ
แม่น
อ่าอยู่นี่เด็กน้อยหลายพี่น้องเอ้ย ฮะ
เด็กน้อยเดินเด็กน้อยหลายอันปี ว่าเพิ่มมันคือสิลายเขาอยู่
อ่า น้อยก็น้อยในท้องนั่นน่ะเนาะ อ่า
คน
คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยแต่อิ่มเบิดกูคนบ่เนี่ย อิ่มเนาะ เอาพากันขอบใจอ่า เพิ่นพร้อมกันเด้อ บ่าวสินับเด้อ อ่า เริ่มเริ่ม หนึ่ง สอง สาม เออเก่งเก่งตัวมือตัวมือ เนาะพี่น้องเนาะ อ่าอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยจังใดทางบ่าวต้าเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็หากว่าว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยน้ำลายหลายพี่น้องเอ้ยกะก่อนอื่นก็กราบขอบคุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นเนาะขอให้ทางอ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแฮงแต่ทางครอบครัวของเพิ่นจงอยู่ดีมีสุขเด้อเนาะปีใหม่นี้ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในครอบครัวชีวิตอ่าของอ้าย แต่ทางครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะขอให้เงินให้ทองหลั่งไหลมาเทมาและก็รวมถึงพ่อแม่พี่น้องนำเด้อเนาะพี่น้องอ่ะท้ายคลิปนี้ก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ยถ้าชมคลิปต่อไป แจกเงิน ขนมน้ำกินเนาะพี่น้องเนาะอ่ะโอเคพี่น้องบ๊ายบาย